สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนคงสบายดีแล้วก็มีความสุขตามสถานะการสถานภาพนะครับ อยากดวงดีก็ หาดูแต่สิ่งดีๆว้าว โคตรเท่ ครับวันนี้จะมาเปิดไพ่จับไพ่นะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัส ที่ 27 มีนาคม 2568 นะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบจ้ะ อ่ะนะครับตัวแรกสถานการณ์ของท่านนะครับ7ถ้วยนะครับเป็นถ้วยเป็นภาพรวมกลางครับไม่บวกไม่ลบแต่ ทีนี้ มันเป็นไพ่เลข7เลข7ของเลข24มันเป็นเลขนำโชคนะครับ แน่ๆแล้วคือมีเสน่ห์หอมหวานตลบอบอวน มีเสน่ห์ แต่กูอยากอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับกูจะเก็บตัว ยังจะเถียงอีกเดี๋ยวโดนฟันหัวแบะ กูอยากสู่แบบลันลา บันเทิงของกู พูดไปเรื่อย9เหรียญนี่มีนาลีประถมกูด้วยโอ้ยแหง 2ถ้วย มีเดอะซันมาดิมึงแหงเจอเดอะซันอ่ะ6เหรียญแล้วก็แจ็คเหรียญนะครับ ไพ่ใหญ่ก็ไพ่ Hanged Man The Fool และ The Sun The Sun ดีที่สุดสำหรับ The Hanged Man นี่ก็ เลวร้ายที่สุดในสำหรับนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะเกิดเรื่องดีเรื่องร้าย เพียงแต่จะเกิดเรื่องอะไรก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆคุณได้ปรับตัวคุณได้เปลี่ยนแน่คุณไม่ได้เหมือนเดิมแน่ๆ ถ้าไม่ใช่เพราะความเจ็บป่วยมันก็มีของรัก บุคคลอันเป็นที่รักสิ่งของอันเป็นที่รักมูลค่าทรัพย์สินอะไรมันก็จะ คือการสูญหายได้นะครับไพ่แฮงแมน นะครับดูไพ่แฮงแมนก่อนตัวเดียวเนี่ยเพราะคนสยองกันมาก ไพ่แฮงแมนยังหมายถึง อยู่ในช่วงอารมณ์ที่ โคตรร้อน ไม่ร้อนต้องร้อนทั้งตัวไม่ได้ร้อนทั้งหัวร้อนทั้งตัวเลยล่ะแต่คู่กับแจ็คดาบอีก เพราะนั้นเรื่องของอารมณ์แหละจะทาให้มันถล่มทลายมันพังนะครับสิ่งบางสิ่งบางอย่างมันควบคุมไม่ได้เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้อง ยอมรับความจริงนะครับ เชื่อเถอะว่าโลกมันมีสองด้านนะครับเมื่อมันมีดีมันก็ต้องมีร้ายเมื่อมีร้ายมันก็ต้องมีดี นะครับ มาดูเรื่องการงานไพ่ไม้เท้าไม่ขึ้นนะครับแต่ไพ่ เนี่ย Hangman เนี่ย Hangman ก็ทำอาชีพ แบบที่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ทำอาชีพที่เหมือนแบบ ยิ่งกับปิดทองหลังพระ คือปิดวัดเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าการงานจะแย่หรือไม่ดีนะครับ ไพ่ใหญ่ไม่ได้โชคเรื่องการงานนะครับ ก็คือไพ่ The Sun The World เอ้ยไม่ใช่ The Fool นะครับแล้วก็ Hangman Hangman ก็อย่างที่บอกอะ อาชีพคนเก็บขยะครับอาชีพคนเก็บของเก่าอาชีพที่ เป็นสายลับสายสืบเป็นอาชีพ ที่ต้องปลอมตัวแปลงร่างเป็นอะไรที่ปิดบังไม่เปิดเผยนั่นแหละอาชีพพวกนั้นแหละ Hangman นะครับ ส่วน The Fool ก็เกี่ยวกับความบันเทิงทุกรูปแบบนะครับหน้าที่การงานส่วน The Sun ทำอะไรก็ได้รับความนิยมได้รับ อะไร การยอมรับนะครับ รอดตลอดเจอเรื่องอะไรก็รอดตลอดนะครับนี่คือไพ่ The Sun นะครับเรื่องการงานนะครับก็มันคงไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับพอมีไพ่การงานขึ้น ส่วนการเงินมี9เหรียญมี6เหรียญมีแจ็คเหรียญการเงินยังดีอยู่ดีมากๆแต่รู้สึกว่ามันเหมือนคนอกหักอะ Hangman อะ ครับการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ด้วยซ้ำนะครับทำบุญสุนทานลดละกรรมก็เป็นสิ่งที่ดีแจ็คเหรียญก็ เงินกู้ยืมคุณหมุนเวียนระดับหลักแสนหลัก10 ล้านนู่นนะครับเรื่องความรักมี7ถ้วยมี2ถ้วย แต่ถ้ามันมี Hangman ก็คงจะผิดหวังเรื่องความรักอย่างรุนแรง นะครับ หรือไม่ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง หรือไม่ก็เกิดการหักดิบกันขึ้น มันยังขึ้น2ถ้วย2ถ้วยไม่ว่าจะเจอคนรักใหม่นะอาจจะเป็นคนที่ถูกใจ นะครับนี่ก็ไพ่หญิงม่าย นี่ก็ไพ่ของผู้ชายที่ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเรื่องความรัก ด้านผมว่าเรื่องความรัก มันคล้ายๆว่ามันจะดี แต่ยังจะลงเอยไม่ได้ยังหาคนจริงใจไม่ได้เหมือนสมมติคุณผิดหวังเรื่องความรัก ใหม่ๆเนี่ย แรกๆเนี่ยสักเดือนไม่ต้องถึงเดือนน่ะ อาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยคุณก็อยากจะเจอใครสักคนอยู่แล้วถูกปะเนี่ยไอเนี่ยมันก็จะเข้ามาเนี่ยเจ็ดถ้วยเนี่ยว่าดึงดูดเข้ามาแต่ว่ามันจะเป็นคู่รักกันได้ไหมมันคงไม่ได้เป็นสองถ้วยเนี่ยมันจะเรียกว่ารักแรกพบก็ได้แต่มันไม่ได้รักแรกพบอ่ะมันเรียกว่า พบเจอคนที่ถูกใจก็คบกันเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาพากันเที่ยวพากัน ไปทำอะไรให้มันลืมไปซะ เรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับแถมพีไพ่แฮงแมนก็พึงระวัง ขั้นแตกหักไว้ดีนะครับ สุขภาพอ่ะอย่างที่บอกแฮงแมนเนี่ยโรคเวรโรคกรรมโรคเกี่ยวช่องท้องสตรีเรื่องเกี่ยวกับมดลูกขุงอัณฑะไส้เลื่อนไส้อะไรนั่นแหละใช้หมดแหละ แล้วก็ โรคเวรกรรมคือโรคที่ มีทั้งงอกมีทั้งหดมีทั้งหาย มีทั้งตีบมีทั้งตันมีหมดทุกอย่าง แพ้แฮงแมนเรื่องสุขภาพระวังมากๆนะครับ อาจจะเป็นบุคคลเป็นที่รักเจ็บป่วยหนักหรือบุคคลที่เป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบเนี้ย นะครับแต่โดยรวมมีไพ่เดอะซันนะครับก็หมายถึงว่าสิ่งไม่ดีมันจะเกิดขึ้น แล้วสิ่ง ไม่ดีนั้น จะหายไปสิ่งที่ดีก็จะตามเข้ามานะครับนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับประจำพฤหัสที่ 27 มีนาคม 2568 นะครับบางทีผมก็พูดวันที่ผิดนะ บ่อยผมก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ไม่เคยจำ มึงไม่จำอ่ะไม่จำไพ่ได้ไงไพ่มีทั้ง78ใบ ความจำดีเชื่อสิ แต่อันนั้นไม่ค่อยจะใส่ใจไง คนไม่ได้ทำงานเป็นเงินเดือนอ่ะไม่ค่อยจำวันอ่ะ มีหน้าที่ทำก็ทำขอบคุณที่ติดตามรับคุณรับฟัง แล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ จะชมใหม่ชมเก่าก็แล้วแต่ ช่องผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ใครจะชมแล้วหายไปใครจะเข้ามาแล้วหายไปหรือใครหายไปแล้วกลับมาอะไรผมก็ จะทำให้ดีที่สุดกับบุคคลที่ยังติดตามชมผมอยู่คุณได้รับสิ่งดีเรื่อยๆเรียนทีละหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอทุกท่านมีความสุขมีความสำราญ พบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปเที่ยวพักผ่อนสนุกสนาน ไม่แน่เราไปพักผ่อนก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจก็ได้ว้าว จีบซะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ